สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้เนาะแอดจะพามาตามต่อตามติดกับตัวเลขแนวทางเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางของซองสุวรรณ เข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆพร้อมเนาะ แล้วก็เลขเด่นก็มาปังๆค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางของมาดามค่ะ มาดามน่ะเสียดายสายวิ่งสายรูดเพิ่นกอดคอกันมา แต่เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ แล้วก็เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าก็เข้าตัวเด่นเนาะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาก็เข้าตัวเด่น เด่นยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็ของ ช.เชษฐ์ชัยค่ะ ต้องขออภัย FC เนาะที่ไม่เข้าเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านทุกๆสำนักที่ให้มาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แอด แล้วก็เปิดใจรับชมตัวเลขแนวทางทางช่องของล็อคกิ๊กเนาะ FC ใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ กราบขอบพระคุณ FC ที่เข้ามาทักทายกันตลอดบ่ขาดสายเนาะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ ย้ำเตือนทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ ในการรับชมแล้วก็เบิ่งแนวทาง คันมันบ่เข้ามันบ่ปังแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ แต่ค่ำคืนนี้เฮาไปต่อตามต่อค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ขอให้ปังต่องวดค่ะ ผู้ใดที่ตามอยู่ ผู้ใดที่รอคอยที่รักเดียวใจเดียวอยู่ เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะค่ะ กับแนวทางเด่นประจำวันของมาดามคำนวณที่ให้มาในค่ำคืนนี้ เมื่อคืนวันจันทร์ เข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะ สำหรับเลขเด่น เด่นหลักหน่วยมาที่ 2 อยู่เนาะค่ะ เด่นหลักหน่วยมาที่ 2 อยู่ แต่ว่า 0 หั่นอยู่หลัก 10 เนาะ แต่ว่ามาดามเพิ่นเน้นหลักหน่วยให้เนาะค่ะ แต่จับคู่กับเข้าที่ 20 เนาะ เป็นตัวกลับ อาจจะบ่ได้เข้าตรงๆ แต่ว่าอย่าลืมไปกลับเนาะ ถ้าผู้ใดตาม ต้องลุ้นกัน แนวทางต่องวดค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณ งวดนี้ให้เด่นหลัก 10 เด่นที่ 2 9 แล้วก็ 6 ค่ะ เด่นหลักหน่วย เด่นที่ 2 1 แล้วก็ 0 ค่ะ สองตัววินให้ที่ 22 21 20 92 91 90 62 61 60 สำหรับแนวทางที่ผู้ใดมักผู้ใดชอบเตรียมตัวแคปหน้าจอกันเอาเนาะ เด่นที่ 10 เด่นหลัก 10 นะคะ เด่นหลัก 10 เด่นที่ 2 9 แล้วก็ 6 ค่ะ เด่นหลักหน่วย เด่นที่ 2 1 แล้วก็ 0 ค่ะ เลขวินกับ22 21 20 92 91 90 62 61แล้วก็60ค่ะสำหรับเด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะมันมาในเฮงต่องวดค่ะ แนวทางไปต่อค่ะของซองสุวรรณซองสุวรรณเป็นจังไดกันแน่ค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวตรงๆเนาะสำหรับ37เข้าตรงๆที่37เนาะค่ะ ซองสุวรรณเพิ่นกะ เดินดีอยู่ อาจจะหลุดบ้างเป็นบางงวดเนาะแต่ว่าก็ยังเดินสายดีอยู่ของซองสุวรรณแนวทางต่องวดค่ะของซองสุวรรณสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่1ค่ะ รองที่9สองตัวให้ที่96 97 16 17แล้วก็91ค่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่16กับ17เนาะเลขเบิ้ลเบิ้ลให้ที่99กับ11ค่ะสามตัวให้ที่916 917แล้วก็991ค่ะ เน้นที่916กับ917ค่ะ แนวทางของซองสุวรรณเนาะแคปหน้าจอค่ะ มาต่อที่ของมาดามคำนวณค่ะ ต่อที่ของมาดามคำนวณเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างเข่าทั้งสองตัวเนาะกอดข้อกันมาค่ะสำหรับคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเสียดายที่เพิ่นบ่จับคู่ให้เนาะหลุดไปเนาะค่ะสำหรับเลขสองตัวตัวเน้นตัวจอเนาะแต่ว่าเลขเด่นมาทั้งสองค่ะ เด่นมาทั้งสองเกือบแตกสามตัวของมาดาม260ออก702เนาะเอางวดนี้เพิ่นเลยจับคู่ลงมาให้ของมาดามคำนวณเพราะว่าหลายงวดแล้วเนาะของมาดามคำนวณน่ะเลขวิ่งสังเกตเบิ่งดีๆเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นน่ะ มันจะกอดข้อกันมาตลอดเลยเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นจับมาให้พร้อมเลยค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของมาดามคำนวณให้เด่นที่1กับ2ค่ะสองตัวให้ที่71 72 81 82แล้วก็12ค่ะงวดนี้เน้นทั้ง3หางเนาะเน้นที่81 82กับ12ค่ะ12ก็สวยอยู่เด้องวดนี้ เลขเบิ้ลเบิ้ลให้ที่11กับ22ค่ะสามตัวให้ที่271 281 121ค่ะ เน้นที่281กับ121ค่ะ แนวทางของมาดามคำนวณค่ะ ต่อที่เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ เด่นที่ 3 จับคู่บ่ฮอด จับคู่บ่ถึงเนาะ ให้ 30 ออก 02 ค่ะ ของมาดาม ของเลขลับนางฟ้าเนาะ มาดามก็เพิ่งผ่านไป ยังเว้าถึงมาดามอยู่ อ้าว เลขเพิ่นก็มันสิถืกอกถืกใจงวดนี้อยู่บ่เนาะ ตามต่อแล้วไปใหม่ค่ะ ลองเบิ่ง ผู้ใดที่มักของมาดามอยู่ ของเลขลับนางฟ้าเนาะ ต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 5 รองที่ 4 ค่ะ สองตัวให้ที่ 49 59 41 51 แล้วก็ให้ที่ 45 มาอีกเนาะ แล้วก็ตัวเน้น เน้นที่ 59 กับ 51 ค่ะ เบิ้ลที่ 44 กับ 55 สามตัวให้ที่ 459 451 แล้วก็ 445 เน้นที่ 459 กับ 451 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ของเลขลับนางฟ้า ต่อที่ของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาเข้าตัวเด่นค่ะ แต่ว่าเลขจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะ แนวทางไปบ่ถึง แนวทางต่องวดค่ะ ของเลขมีที่มางวดนี้ให้เด่นที่ 2 ค่ะ รองที่ 0 สองตัวให้ที่ 60 62 80 82 เน้นที่ 62 กับ 82 ค่ะ เบิ้ลที่ 00 กับ 22 สามตัวให้ที่ 062 082 แล้วก็ 002 เน้นที่ 062 กับ 082 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของเลขมีที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไปต่อไม่รอช้า มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเนาะ มาตามต่อค่ะ ของ ช.เชษฐ์ชัยเนาะค่ะ ช.เชษฐ์ชัยหลุดเนาะค่ะ ไม่เข้า บ่เข้าเนาะค่ะ ขออนุญาตไปต่อค่ะ ไปใหม่เนาะ กราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับของ ช.เชษฐ์ชัยเนาะ มีเข้ามีหลุด งวดนี้ก็ต้องมาแน่นอนล่ะค่ะเนาะ มีเข้าบ้าง มีหลุดบ้าง แต่ของแอดแฮ่งหลายงวดติด ของแอดแฮ่งหลายงวดติด บ่ต้องเสียใจไปเนาะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดเสมอเนาะค่ะ ของ ช.เชษฐ์ชัยสำหรับลาวพัฒนาต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดของเพิ่นให้เด่นที่ 9 กับ 2 ค่ะ สองตัวให้ที่ 95 96 97 25 26 27 เน้นที่ 95 97 แล้วก็ 25 ค่ะ เบิ้ลที่ 99 กับ 22 ค่ะ สองตัวให้ที่ 295 296 แล้วก็ 297 ค่ะ เน้นที่ 295 กับ 297 เนาะค่ะ แนวทางของ ช.เชษฐ์ชัย กับลาวพัฒนา ของ ช.เชษฐ์ชัยกับลาวพัฒนาต่องวดค่ะเด่นที่ 2 กับ 9 สองตัวเน้นที่ 95 25 แล้วก็ 97 เนาะ หน้าจอค่ะ ใดมักผู้ใดชอบมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ ในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางของ ช.เชษฐ์ชัย เลขมีที่มา เอาแคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าเนาะ มาดามคำนวณ ซองสุวรรณ แล้วก็เด่นประจำวันของมาดามคำนวณเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทาง ทุกๆ แนวทางที่ให้มาเนาะค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆ ท่านค่ะ ขอให้โชคดีมีชัย มั่นๆ เฮงๆ ปังๆ ต่องวดของวันพุธเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ